Good morning เปิดวันด้วยข้าวเช้า น้ำคนละแก้ว ตามด้วยเบอร์เกอร์ของผู้พันไก่ มาถึงก็แจ็คพอตเลย น้ำท่วม แต่ไม่ใช่ปัญหา เดินทางไปวัดก่อน แต่งตัวก็ต้องเรียบร้อยนิดนึง วัดที่เราแวะคือวัดบางกุ้ง ไหว้หลวงพ่อนิลมณี ขอพรประมาณ 10 นาที
ให้เงินมางานมาสักที เราก็ปิดทองต่อ
เสร็จแล้วก็มากินข้าวที่ร้าน The Pomelo เป็นร้านอาหารที่มีคาเฟ่ มีพื้นที่สำหรับให้อาหารปลาแล้วก็น้องห่าน บรรยากาศร้านติดริมแม่น้ำ สั่งอาหารแป๊บเดียวก็มา ราคาก็ถือว่าโอเค บรรยากาศก็ค่อนข้างจะธรรมชาติ ปลาในบ่อก็ร่าเริงเกิน ขึ้นมาทำความรู้จักกันถึงบนฝั่ง ลำบากต้องเอาลงไปอีก แต่คาเฟ่ที่นี่บรรยากาศดี ขึ้นไปดูวิวข้างบนได้
ไปกันต่อที่ตลาดน้ำอัมพวา เป็นวันเสาร์ที่คนก็แทบไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เดินเดินแวะแวะ ร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินของฝาก หลายๆ ร้านเมนูคล้ายกัน เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินร้านไหนดี เดินจนเกือบสุดก็ยังเลือกไม่ได้ ก็จะมีร้านที่มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็ร้านที่ซื้อกลับบ้าน พ่อค้าแม่ค้าเรียกลูกค้ากันเก่งมาก สรุปกิดมาจบที่บาร์บีคิวหกไม้ กับไข่นกกระทาหนึ่งกล่อง หมดไป 100 พอดี ก็แอบรู้สึกว่ามันยังเป็นแค่ appetizer ก็เลยเดินต่อ พ่อก็แวะซื้อถั่วให้อาม่าแป๊บนึง หันมาอีกที อ้าว เต็มมือ มือพ่อไม่ใช่มือฉัน เพราะฉันมีแค่ถุงเดียว
และไอเดียก็ซื้อปลาเผากับกุ้งเผา
ส่วนเกดเดินมานานคอแห้ง ซื้อน้ำผึ้งมะนาวโซดา จ่ายไป 40 เขาทอนมา 10 บาท
คำแรกแบบสดชื่น
ช็อปเสร็จก็เตรียมกิน
ทั้งหมดซื้อกลับมากินที่โรงแรม ของคาวเสร็จต่อด้วยขนม อิ่มแล้วเตรียมไปข้างนอกต่อได้ ชุดคือกันแดดกันลม แต่จะ 6 โมงแล้วใส่ทำไม คือที่บ้านจองดูหิ่งห้อยเอาไว้ เหมาเรือ 7 คน 1,200 บาท หิ่งห้อยเขาแนะนำให้ดูปลายฝนต้นหนาว ระหว่างล่องเรือก็ดูวิวเพลินๆ คุณลุงเขาก็แวะจอดตามจุดต่างๆ ที่คิดว่ามีน้อง ที่เห็นนี่คือหิ่งห้อยไม่ใช่ไฟต้นคริสต์มาส ช่วงที่เกดไปคือเยอะมาก ดูเสร็จก็กลับห้องนอน ไม่ได้ตื่นเช้าอย่างนี้นานมาก ตอนนี้ประมาณ 7 โมงกว่า เตรียมมาใส่บาตรตอนเช้า ตอนพระอาทิตย์ขึ้นคือแบบสวยอะ 7 โมง 40 ยืนชะเง้อมองพระ หลวงพี่น่าจะขี่เรือมา
ขอแวะถ่ายรูปสักแอะ สองก็ได้อะ
ทางโรงแรมเขาก็จะมีเสื่อเตรียมไว้ให้นั่ง โรงแรมก็จะเตรียมชะลอมอาหารแห้งไว้ให้
เมื่อไหร่พระจะมาสักที
คือหาวรอแล้ว หลวงพี่มาละ เตรียมรับบุญแล้วก็ใส่บาตรกัน แต่ฉันยังไม่ทันใส่ หลวงพี่ปิดบาตรเตรียมไปละ ก็เลยนิมนต์หลวงพี่กลับมาก่อน หลังจากเช็คเอาท์โรงแรม ก็เลยมาต่อกันที่ The Buffalo Cafe เป็นคาเฟ่ and restaurant เหมือนจะมีโรงแรมด้วย ข้างในก็จะแบ่งเป็นโซน มีน้องควายให้ดูด้วย เกดสั่งชาดำไต้หวันอร่อยมาก ตัดจบด้วยที่ให้มาถ่ายรูปให้ บ๊ายบาย